มาทำธุระครับ ถ่ายวิดีโอลงเขาหน่อย อันนี้ไม่ใช่ถนน12นะ แต่อยู่ติดกัน ผมเลี้ยวซ้ายหักศอกเมื่อกี้ผมมาถ่ายบ้านนะ แต่ผมให้ดูความชันไว้เราลงเขาอะ ชันมาก
อีก 400 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ชันมากชันมาก ชันชันชัน โอ้โห เขาป่าเขาลำเนาไพรสภ.อยู่ในเขตสภ.หล่มสักนะครับ แต่ผมก็ถ่ายอย่างนั้นนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
เอาลงช็อตได้
จอดสั้นๆนะว่าผมไต่ลงยอดเขาอะ <laughs> หล่มสักหล่มสัก กดติดตามด้วยนะครับ อยู่ในเขตหล่มสัก ผมลองแวะเข้ามาดูผมเห็นสวนข้างหน้านะดูข้างหน้าก่อน <laughs> ไม้สัก ไม้สักโอ้โหคนจังหวัดเพชรบูรณ์กับคนจังหวัดพิษณุโลกนี่รวยนะ นี่ดูความชันดูความชันอ๋อดูความชัน ความชัน น่าจะใช่ ยกสูงโอ้บ้าน
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
หลังไหนอยู่ทางขวา
หลังนู่นกำลังทำอยู่ ไม่น่าใช่
โอเคจบคลิปเห็นบ้านไม้นั่นแหละผมมาบ้านเนี้ยครับ